และนี่คือ EP 2 ของเรานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุ9ชั้น หรือวัดหนองแวงจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้มายจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาทำบุญถวายสังฆทาน พร้อมกับชมความสวยงามของพระธาตุ9ชั้นนะคะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สำหรับพี่ๆท่านใดที่มาทำบุญที่วัด สามารถเตรียมเครื่องสังฆทานและดอกไม้มาด้วยตัวเองก็ได้ แต่ถ้าไม่สะดวก ทางวัดได้เตรียมเครื่องสังฆทาน ดอกไม้ธูปเทียน ผ้าไตรจีวรไว้ให้ สามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
ถวาย
สีทิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พระลัง จงโห ปัญจกาเลชิโนราโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปสิทธิจิตตังสิทธิกัมมัง สิทธิลาโภจะโยนิจังพุทธังปสิทธิธัมมั ประสิทธิ สังฆังประสิทธิสาธุสาธุสาธุ เสร็จเรียบร้อยนำน้ำไปกรวดที่ต้นไม้ด้านล่างแล้วก็
พระมหาธาตุแก่นนคร ตั้งอยู่ในบริเวณวัดหนองแวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ เดิมวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมของจังหวัดขอนแก่น มีอายุมากกว่า 200 ปี ขณะที่พระมหาธาตุแก่นนครนั้น เพิ่งสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2539 โดยสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาส ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครองราชสมบัติครบ 50 ปี มีความสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ และบริเวณยอดพระธาตุนั้น ก็จะจำลองแบบมาจากยอดพระธาตุพนมอีกทีหนึ่งค่ะ
ยะถามะณิ สาสุวาสานุเต ยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจัง วุฑฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลังสุโข นะโม สาธุโต สัมโพธิมัง สัพเพสัตตา สาธุ
และนี่คือวัดประจำจังหวัดขอนแก่นค่ะ วัดมหาธาตุแก่นนคร หรือวัดหนองแวงนะคะ จะมีทั้งหมด 9 ชั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือชั้นที่ 2 ของพระธาตุนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงชั้นที่ 9 เลยค่ะ ขึ้นไปเลยเหรอคะ ได้ไหม และนี่คือชั้นที่ 6 นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวของบึงแก่นนครนะคะ
นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมภายในพระมหาธาตุแก่นนครได้ทั้งหมด 9 ชั้นเลยค่ะ โดยทุกชั้นจะมีความสวยงาม และน่าสนใจแตกต่างกันไปค่ะ ชั้นบนสุดจะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ อย่างชั้นที่ 1 จะมีความน่าสนใจอยู่ตรงที่จะมีลักษณะเป็นหอประชุม มีพระประธานประดิษฐานอยู่ 4 องค์ ซึ่งรอบๆก็จะมีการตกแต่งลวดลายต่างๆ ทั้งเสาบานประตูและหน้าต่าง ทั้งการแกะสลักเป็นนิทานเรื่องจำปาสี่ต้น โดยเฉพาะบานประตูใหญ่ที่จะแกะสลักเป็นรูปแบบ3มิติเลยทีเดียวค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงชั้นที่ 9 นะคะ ชั้นสูงสุดของพระธาตุนะคะ นอกจากฝั่งนี้จะเห็นเป็นวิวบึงแก่นนครแล้ว เราก็ยังสามารถมองเห็นวิวโซนในเมืองได้เลยนะคะ จะมีทั้งวิวสนามกีฬา สถานีรถไฟนะคะ แล้วก็ศูนย์ราชการต่างๆนะคะ และบนจุดสูงสุดของพระธาตุนี้นะคะ ก็ยังสามารถเดินชมวิวได้แบบ 360 องศา ทั่วเมืองขอนแก่นได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังชุดชีวประวัติของหลวงพ่อคูณนะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสที่วัดหนองแวงอารามหลวง จังหวัดขอนแก่นค่ะ
สุดท้ายก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง หรือจังหวัดขอนแก่นที่กำลังมองหาสถานที่ในการทำบุญ วัดพระธาตุแก่นนครเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสวยงามมากๆค่ะ แต่เมื่อมาเที่ยวแล้วเราก็ต้องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ วัตถุบางชิ้นมีอายุหลายร้อยปี เราต้องช่วยกันทำนุบำรุงค่ะ
และนี่คือความสวยงามของพระธาตุ 9 ชั้นนะคะ นอกจากเราจะได้ชมความงามของพระธาตุแล้ว วันนี้เราก็ยังได้ทำบุญด้วยนะคะ หวังว่าพี่ๆที่ติดตามช่องของมายจะได้อิ่มบุญกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ฝากพี่ๆกด Subscribe ช่อง Mind with Journey ด้วยนะคะ และ EP หน้ามายจะพาไปเที่ยวหรือไปทำบุญที่ไหน ติดตามกันด้วยนะคะ